ดวงชะตาชาวกรกฎนะคะในช่วงครึ่งหลังมิถุนายนมีดาวการเงินได้มาตรฐานราชาโชคนะคะดังนั้นจะเป็นโชคลาภในแบบไหนนะที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์ไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีกรกฎรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15กรกฎาคมถึง14สิงหาคมก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์อย่าลืมกดติดตามนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะภาพรวมในช่วงครึ่งหลังมิถุนายนนะคะดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคดาวอังคารเป็นเกษตรนะคะและดาวเกตย้ายมาเล็งลัคนาสำหรับความโดดเด่นของดวงชะตานะคะในวันที่15มิถุนายนดาวอาทิตย์ได้ความเป็นราชาโชคนะคะบ่งบอกเรื่องของการมีโชคจากเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์ โดยดาวอาทิตย์นะคะจะอยู่คู่กับดาวศุกร์เป็นดาวลาภะนะคะดังนั้นถือว่าเป็นคู่สมพลกันอยู่ในภพเรือนวินาศของชาวกรกฎมีโชคลาภนะคะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเงินนะคะเงินสดรายรับเรื่องของเงินพิเศษนะหรืออะไรที่ไม่คาดหมายนะคะในเชิงเรื่องรับผลมาสู่ชาวกรกฎนะคะเป็นช่วงที่ดาวการงานก็เป็นเกษตราธิบดีด้วยดังนั้นเป็นจังหวะที่อาจก่อเกิดเรื่องโชคดีเกี่ยวกับการงานการค้าขายนะคะเรื่องของผู้สนับสนุนที่เกี่ยวข้องกับทางไกลต่างประเทศนะรวมทั้งเรื่องพี่น้องแวดวงสังคมนะคะมาเกื้อหนุนชาวกรกฎส่งผลให้เรื่องงานกลุ่มงานทีมช่วงนี้ก็อาจจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะหรือว่ามีคนคอยเกื้อหนุนช่วยเหลือสนับสนุนส่งผลให้ได้เงินทองง่ายขึ้นนะคะดาวอาทิตย์นะคะจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองโดยตรงนะคะจะมีความเป็นราชาโชคโดยคอนเซปต์ของราชาโชคก็คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะดังนั้นถือว่ามีจังหวะลาภลอยเกิดขึ้นสำหรับชาวกรกฎนะคะอาจจะมาเรื่องงานเรื่องลูกค้านะเรื่องของเงินที่งอกเงยขึ้นนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงโชคลาภ ลงทุนน้อยได้มากนะคะก็มีโอกาสได้ด้วยเนื่องจากดาวศุกร์นะคะก็ส่งผลดีเป็นคู่ส่งเสริมกับเรื่องเงินในช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจมีการติดต่อทางไกลนะคะประสานงานโปรเจกต์โครงการต่างๆอยู่นะหรือว่าเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ๆในช่วงนี้นะคะก็ส่งผลดีนะเนื่องจากเป็นจังหวะที่การทำอะไรในเชิงลับๆนะคะซุ่มทำโปรเจกต์โครงการหรือว่ากำลังโฟกัสหมกมุ่นกับเรื่องบางอย่างก็ส่งผลในเชิงลาภกับชาวกรกฎได้นะคะ ดาวพุธนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะบ่งบอกการติดต่อสื่อสารช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของข่าวดีมาจากทางไกลนะหรือว่าคนนิยมชมชอบนะคะในเชิงผลงานหรือในเชิงสังคมเนี่ยในเชิงเบื้องหลังนะเรียกว่ามันมีคนให้ความสนับสนุนชื่นชมนิยมชมชอบในรูปแบบวินาศก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะคะคนที่ไม่เปิดเผยตัวตนนะแต่ถือว่ามาในเชิงบวกก็คือมาสนับสนุนเกื้อหนุนให้กับชาวกรกฎนะคะรับเรื่องเงินถือว่ามันเป็นความโดดเด่นว่ามันอาจจะมีโชคทางการเงินเกิดขึ้นในขณะเดียวกันเรื่องงานนะคะมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะคะส่งผลดีกับเรื่องความเสถียรในช่วงนี้นะมันอาจจะเป็นช่วงที่หยิบจับทำอะไรอยู่ในช่วงระยะเวลาเดือนกว่าๆนะคะมีความมั่นคงเสถียรกับการงานบางอย่างอยู่เนื่องจากได้รับภาระหน้าที่ได้รับมอบหมายนะหรือมีเรื่องของความ มั่นคงทางการงานเกิดขึ้นนะสำหรับชาวกรกฎด้วย ดาวอังคารยังเป็นความหมายเรื่องลูกหลานบริวารด้วยนะคะ ดังนั้นภารกิจหน้าที่การคลุกคลีสังคมก็มักจะเกี่ยวข้องกับคนต่างวัย วัยรุ่นวัยเด็กเยาวชนเนี่ยถือว่าจะเป็นภารกิจของชาวกรกฎในช่วงนี้ได้เช่นกัน ในวันที่ 18 มิถุนายนนะคะ ดาวพระเกตย้ายจากภพมรณะนะคะ เข้าสู่ภพเรือนปัตตนิเรียกว่าเป็นภพเรือนฝั่งตรงข้ามกับชาวกรกฎนะคะ ถือว่าไปกระตุ้นเรื่องเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนลูกค้านะคะ รวมทั้งเพศตรงข้ามคู่ครองนะคะ บ่งบอกชาวกรกฎอาจจะมีธุระปะปังเกี่ยวข้องกับเรื่องทำบุญทำกุศลไหว้พระนะเดินทางไปเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาต่างๆได้ โดยหมายถึงมีคนมาชักชวนนะคะ หรือมีภารกิจช่วงนี้มักมีคนมาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคู่ครองเพศตรงข้ามนะหรือแม้แต่การทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับงานสายบุญสายมูต่างๆ ก็อาจจะโดดเด่นขึ้นมาเนื่องจากปัตตานีในที่นี้ก็หมายถึงลูกค้าหุ้นส่วนได้เหมือนกันนะคะช่วงที่ดาวพระเกตนะคะอาจจะกระตุ้นในเชิงลูกค้าต่างชาติมากขึ้นนะเรื่องคนสูงวัยนะคะหรือคนแตกต่างทางวัยวุฒิมาเกื้อหนุนทางการงานเนื่องจากองค์ประกอบดาวอื่นๆนะคะบ่งบอกว่ามีความมั่นคงเสถียรทางการงานรวมทั้งลาภผลทางการเงินที่มีด้วย ก็อาจจะเกิดขึ้นนะจากเรื่องดาวพระเกตก็คือเรื่องลูกค้าเก่าเดิมนะคะเรื่องของอะไรที่เป็นต่างชาติต่างภาษาเรื่องอะไรที่เป็นธีมไทยๆรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงเรื่องของคู่ครองนะที่ช่วงนี้ก็อาจจะเกื้อหนุนกันได้ดีเป็นพิเศษด้วยนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะยังโคจรรวดเร็วในภพลาภะของชาวกรกฎนะคะไปร่วมกับดาวมฤตยูดังนั้นมันจะส่งผลดีนะกับเรื่องอะไรที่เป็นเชิงเทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะการเรียนการศึกษาช่วงนี้นะคะถือว่ายังมีความโดดเด่นนะอาจจะหมายถึงคุณศึกษาเรียนรู้ได้เร็วนะคะได้ประโยชน์บางอย่างจากเรื่องความรู้ทฤษฎีในเชิงการงานนะคะหรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษาการเรียนการอบรมนะถือว่าดวงดาวเดินโคจรดีอยู่นะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องนะกับเรื่องความเจริญก้าวหน้าด้วยนะถือว่ามีลักษณะบางอย่างก้าวหน้ารวดเร็วนะในเชิงเรื่องการพัฒนาทางความรู้ตัวตนหน้าที่การงานนะรวมทั้งช่วงนี้นะคะเรื่องเงินทองก็งอกเงยด้วยดังนั้นเป็นจังหวะดีๆของชาวกรกฎนะคะสำหรับดาวเสาร์นะจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะในช่วงกลางเดือนมิถุนายนไปนะคะก็คือการโคจรเริ่มวกวนดังนั้นในส่วนหนึ่งดาวเสาร์นะคะ เล็งภพเรือนการเงินชาวกรกฎอยู่นะเมื่อเขาเริ่มวกวนนะคะภาระรายจ่ายบางอย่างนะเริ่มที่จะทุเลาเบาบางนะคะเรียกว่าภาระหนี้สินอยู่ในสภาวะที่ไม่แย่ไปกว่าเดิมนะเนื่องจากดาวเสาร์นะคะเป็นดาวที่ส่งผลความเครียดความทุกข์เรื่องเงินเรื่องทองนะคะเมื่อเขาผิดปกติไปส่งผลให้เงินทองจัดการได้ดีขึ้นนะคะภาระหนี้สินบางอย่างนะมีจังหวะที่จะเริ่มทยอยใช้ออกไปนะคะส่งผลให้ภาระต่างๆในเชิงการเงินการทองจัดการได้ดีขึ้นนะสำหรับชาวกรกฎสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะชาวกรกฎที่มีครอบครัวเดือนนี้ดาวศุกร์นะคะดาวพันธุและลาภะนะคะอยู่ในภพเรือนวินาศนะไปได้คู่สมพลกับดาวอาทิตย์นะคะ มีลักษณะรับผลเกี่ยวข้องกับครัวเรือนนะช่วงนี้อาจเป็นไปในเชิงเบื้องหลังนะคะไม่ว่าจะผู้ช่วยนะคะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหรือได้รับประโยชน์บางอย่างจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเชิงการช่วยเหลือทางการเงินนะคะรับผลบางอย่างเกิดขึ้นจากเรื่องพี่น้องนะไม่ว่าจะเงินที่คาดไม่ถึงนะคะเรื่องของลาภผลบางประการนะหากพี่น้องอยู่ไกลช่วงนี้อาจมีจังหวะพบปะพบเจอเกื้อหนุนนะคะบุตรหลานบริวารนะคะเป็นภารกิจช่วงนี้ก็คือเกี่ยวข้องเยอะขึ้นนะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในเชิงดูแลรับผิดชอบส่งเสียนะคะได้ประโยชน์บางอย่างจากเรื่องของคู่ครองนะเนื่องจากดาวพระเกตุมะเร็งลัคนานะคะอาจเป็นการมีธุระร่วมกันนะมีเหตุให้มีเรื่องพึ่งพาอาศัยไหว้วานซึ่งกันและกันในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะที่อยู่กับหมู่เพื่อนสังคมรวมทั้งเป็นโสดนะช่วงนี้ถือว่าดาวสหัชชะนะคะอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะแล้วก็จะเดินหน้าต่อเนื่องวันที่ 27 เข้าสู่การทับลัคนานะคะถือว่าจะเริ่มเกี่ยวข้องกับงานกลุ่มงานทีมเกี่ยวข้องกับเรื่องคนอื่นๆนะหรือมีการพบปะพบเจอเพื่อนที่ห่างหายไปนานนะคะชีวิตอาจเกี่ยวข้องกับสังคมหมู่เพื่อนมากขึ้นนะด้วยภารกิจกิจกรรมนะคะหรือว่ามีเหตุให้ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่อาจจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางงานบุญก็ได้นะเรียกว่ามีคนชักชวนกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์นะคะทำบุญเป็นหมู่คณะนะหรือว่ามีโปรเจกต์โครงการที่มันจะต้องประสานงานกันหลายฝ่ายหลายส่วนเกิดขึ้นนะคะสำหรับในเชิงการคบหานะคะอาจเป็นเชิงมีคนแอบชอบก็ได้มีคนชื่นชมในเชิงผลงานนะคะหรือว่าให้ความช่วยเหลือนะยื่นมือเข้ามาช่วยในยามที่เราต้องการความช่วยเหลือแบบนึกไม่ถึงนะอันนี้ก็เป็นได้นอกจากนี้นะคะดาวกระตุ้นภพเรือนปัตตานีก็คือดาวพระเกตอาจเป็นเชิงเรื่องการไปเกี่ยวข้องกับคนรักเก่ารักเดิมนะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยก็ได้รวมไปถึงอะไรที่ลับๆหลบๆซ่อนๆช่วงนี้ก็อาจจะเป็นได้ด้วยนะคะดังนั้นช่วงนี้ชาวกรกฎนะโดดเด่นในเชิงเพศตรงข้ามนะคะรวมทั้งมีโชคในเชิงความเสน่หาแบบแปลกๆด้วยสำหรับในเชิงสุขภาพนะคะช่วงนี้ดาวอังคารนะคะค่อนข้างโดดเด่นก็คือเรี่ยวแรงความขยันขันแข็งถือว่าค่อนข้างดีนะคะเป็นช่วงที่ดาวเสาร์เริ่มโคจรวกวนในภพมรณะนะคะดังนั้นโรคภัยบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกล้ามเนื้อนะคะปวดคอบ่าไหล่นะปวดหลังต่างๆหรือว่าออฟฟิศซินโดรมนะคะมันอาจจะกำเริบได้ช่วงนี้นอกจากนี้นะคะเรื่องฟันนะคะเรื่องของอะไรที่เป็นเชิงปวดหัวไมเกรนนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิงโรคประจำตัวช่วงนี้มีโอกาสแวะเวียนได้เนื่องจากดาวโคจรเริ่มวกวนนะคะสำหรับดวงดาวนะคะที่โคจรมาได้มาตรฐานเปลี่ยนแปลงกันไปในแต่ละเดือนนะคะล้วนเป็นดาวที่โคจรมาอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะโดยความเป็นราชาโชคของดาวอาทิตย์นะคะอยู่ในระยะเวลา1เดือนนะคะก็จะมีโชคลาภมากน้อยอย่างไรนะคะพื้นดวงพื้นชะตานะบุญธรรมกำแต่งวาสนาของแต่ละท่านส่งผลให้มีความแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะคะสำหรับท่านใดสนใจเรื่องการให้การบริจาคนะคะได้ทั้งประโยชน์แล้วก็ได้เสริมดวงเสริมชะตารับฟังรายละเอียดท้ายคลิปได้นะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาชาวกรกฎในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ เป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคาเต็ม159 บาทเหลือเพียง120 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จะส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะวิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะหรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะการปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน